ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ Grid Tie Inverter SUOER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดแพร่ อาการที่เสียลูกค้าแจ้งว่าพัดลมไม่ทำงานทั้งสองตัวเลย แต่ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ อาการพัดลมไม่หมุนเนี่ย ก็ อันดับแรกเลยพัดลมเสียนะครับ พัดลมเสีย ทำให้พัดลมมันไม่หมุน อันดับที่สองที่จะเสียตามมาก็คือ ตัวทรานซิสเตอร์ ควบคุมพัดลมนะครับ ทรานซิสเตอร์ควบคุมพัดลมจะช็อต นะฮะ อันดับที่สามที่จะเสียตามมาอีกก็คือภาค ไฟเลี้ยง ชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะเสียตามมาถ้า ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเสีย นะ เดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ย ลองจ่ายไฟเข้าเครื่องดูก่อน ลูกค้าบอกว่าเครื่องเปิดติดทำงานปกติ แค่พัดลมไม่หมุนเนาะ ลูกค้าก็บอกว่าเขาเปลี่ยนพัดลมแล้วก็ยัง ไม่หมุน คือถ้าทรานซิสเตอร์ สวิตช์ที่ควบคุมการทำงาน อ่า ควบคุมการปิดเปิดของพัดลมมันไม่ทำงานเนี่ย มันเสียเนี่ย มันก็เปลี่ยนตัวใหม่มันก็ไม่หมุนนะฮะ เปลี่ยนพัดลมตัวใหม่มันก็ไม่หมุน อันนี้จ่ายไฟเข้าตัวเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง เปิดเครื่องดูก่อน เครื่องเปิดติดนะ เครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าการกินกระแส ผิดปกติ เห็นไหมฮะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะ สังเกตเลยนะครับ ซึ่งเครื่อง ปกติที่ไม่มีปัญหาใดๆนะ เวลาเราเปิดสวิตช์จ่ายไฟเข้า เราเปิดสวิตช์เครื่องเนี่ย มันจะกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์ จุดศูนย์สี่ แอมป์ ประมาณนี้นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มีความผิดปกตินะครับ อาการลักษณะนี้ก็คือชุดไฟเลี้ยง ชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ ช็อตนะ ช็อตจริงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยว แกะวัดกันเลย อันนี้ลูกค้าเขาเขาน่าจะแกะมาแล้วแหละเขาบอกว่าลองเปลี่ยนพัดลมแล้วมันก็ไม่หมุนเหมือนเดิมนะ อ่าผม เคยเตือนกันอยู่บ่อยๆว่าเพื่อนๆที่ใช้ grid tie ตัวสีแดงเนี่ย ให้หมั่นตรวจเช็คพัดลม นะครับ พัดลมมันเสียง่ายเนาะ ถ้าปล่อยให้พัดลมเสียเนี่ยมันจะเสียหายลามไปหลายจุดนะครับ อย่างตัวเนี้ยหรือหลายๆตัวที่ที่ผมเคยซ่อมมานะฮะ คืออันดับแรกเลยนี่ ตัวนี้นะครับ เสียแน่นอน สองตัวทั้งสองตัวนะ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมเห็นไหมฮะ มีรอยไหม้ อันนี้สองตัวเสียแน่นอน แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ชุด regulate นะฮะ หรือ ทรานซิสเตอร์ชุด power supply ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้ เสียแน่นอนแล้วจะมี Zener diode ด้วย อ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจ่ายไฟเข้าไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองวัดให้ดูนะครับ อันนี้คือคือปัญหา ปัญหาเดียวก็คือพัดลมมันเสีย มันก็ลามมาทรานซิสเตอร์สวิตช์ แล้วก็ลามไปที่ชุดไฟเลี้ยงนะ ถ้า เพื่อนๆท่านใดใช้แล้วไม่ดูแลพัดลมนะครับ ไม่หมั่นตรวจเช็คพัดลม ปล่อยให้พัดลมมันเสียมันช็อตเนี่ยนะครับ บางตัวบานปลายถึงขั้นว่าลายปงลายปิ้นไหม้หมดเลยนะ แค่พัดลมสองตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่หมั่นตรวจเช็คมันนะ อ่ะ ก็ อันนี้จ่ายไฟ ตรงเนี้ย ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง เนี่ยมันจะรับไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์จากชุดไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติมันจะมีไฟประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า โวลต์ ทีเนี้ย คือทรานซิสเตอร์เนี้ยมันช็อตไปแล้วนะฮะ ไฟที่ออกเนี่ยก็จะพอๆกับแรงจ่ายประมาณ สี่สิบเอ็ด โวลต์ สี่สิบเอ็ด โวลต์กว่าๆนะ ลองดูนะว่าจริงหรือเปล่า อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ สี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ซึ่งปกติจะต้องมีแค่ไม่เกิน ยี่สิบห้า โวลต์นะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เท่านั้นนะ ตอนนี้มันเกินนะครับ แล้วไอ้ไฟตรงนี้ ไอ้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงนี้ คือมันทำหน้าที่ อ่า จ่ายให้พัดลมด้วย ถ้าไฟเกิน พัดลมก็ไหม้ด้วยนะครับ อันเนี้ย จะเห็นว่าพัดลมมัน ทำงานหมุนอยู่หนึ่งตัวนะ อ่า เห็นไหมฮะ หมุน แสดงว่าทรานซิสเตอร์มันช็อตอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็น่าจะ เหมือนจะน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าทั้งสองตัวพัดลมเดี๋ยวลองเช็คดูนะ ลูกค้าก็บอกว่าลองเปลี่ยนแล้ว น่าจะลองเปลี่ยนแล้วหนึ่งตัวหรือเปล่า หรือเปลี่ยนทั้งสองตัวอันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูลองเช็คดูอีกทีพัดลมมันเสียหรือเปล่า แต่ที่เสียแน่ๆเลยก็คือ ชุดไฟเลี้ยงชุด ควบคุมพัดลมนะครับ ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวผมจัดการ ในส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนชุดไฟเลี้ยงกับชุด ทรานซิสเตอร์สวิตช์ ควบคุมพัดลม อ่าครับก็ พัดลม ทั้งสองตัวของลูกค้าตรวจเช็คแล้วไม่เสียนะฮะอันนี้น่าจะเป็นพัดลมตัวใหม่ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาเนาะ คือพัดลมยังหมุนปกติทั้งสองตัว อุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนก็จะมี อ่าตรงนี้นะครับทรานซิสเตอร์ ชุด regulate นะครับมีทรานซิสเตอร์มี Zener diode แล้วก็ อ่าตรงนี้จะมี ทรานซิสเตอร์สวิตช์ควบคุมการปิดเปิดของพัดลมสองตัวนะฮะที่จะต้องเปลี่ยนนะครับมีนี่นี่แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมาทดสอบเครื่องกันทดลองเครื่องกัน อ่ะครับก็เปลี่ยนอะไหล่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมสองตัว ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยง Zener diode นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์เข้าเครื่องเปิดเครื่องนะฮะ เครื่องเปิดติด ทีนี้มาดูการกินกระแสใหม่นะฮะ เห็นไหมครับ ในตอนแรกมันกินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมครับตอนนี้เหลืออยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะฮะอันนี้คือปกติแล้ว ภาคไฟเลี้ยงทำงานปกติจะกินกระแส standby อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้า กินผิดไปจากนี้ แสดงว่าตัวเครื่องมีความผิดปกติ อ่ะทีนี้วัดชุดไฟเลี้ยงดูอีกทีหนึ่งนะครับจะได้จะต้องได้ราวๆยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้าโวลต์นะฮะวัดที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง เนี่ยครับ ได้ ยี่สิบสองจุดเก้าสามเก้าสี่ ราวๆยี่สิบสามโวลต์ อ่ะแล้วเราก็ลองวัดที่ขาสามของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง ต้องได้ราวๆสิบสองโวลต์นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า โอเคแล้วก็วัดที่ขา สามของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม ศูนย์ห้า ต้องได้ราวๆห้าโวลต์ ห้าจุดศูนย์สี่ อ่ะโอเคนะครับ ชุดไฟเลี้ยงปกตินะ ส่วนตัวเครื่อง ในการในส่วนของการทำงาน ลูกค้าบอกเครื่องรันได้ปกติเนาะ เดี๋ยวลองจ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องดู โอเคเครื่องรันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองดูกำลังวัตต์ อ่าหนึ่งร้อยสามวัตต์ปกติอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูการทำงานของพัดลมนะครับว่า ตัวพัดลมทำงานได้ปกติหรือยังผมจะ ปรับกระแสเพิ่มขึ้นไป พัดลมมันจะทำงานอยู่ที่ ถ้าเครื่องผลิตกำลังวัตต์ได้ราวๆสี่ร้อยถึงห้าร้อยวัตต์พัดลมมันจะหมุนเนาะตอนนี้ อ่าสี่ร้อยวัตต์โอเคพัดลมหมุนแล้ว นะ กำลังวัตต์อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยวัตต์พัดลม ทำงานนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์สูงสุดเดี๋ยวต้องรอเครื่องมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะดึงกระแสขึ้นไปสุด ผมปรับกระแสไว้ที่สิบแปดแอมป์เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูจอแสดงผลนิดนึง รู้สึก วี อาร์ ตัวนี้โดนปรับมาด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าลูกค้าไปปรับตัว วี อาร์ มาหรือเปล่าอย่าไปปรับมันนะครับ วี อาร์ ตัวนี้มันเป็นในส่วนของการแสดงผลเนาะ ถ้าปรับแล้ววัตต์ที่หน้าจอมันจะแสดงไม่ตรงความจริง เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าตรงหรือเปล่า อ๋อแสดงเกินจริงหน่อยนึง ก็ไม่หน่อยนะพอสมควรเลย อันนี้ตัวเครื่องอยู่ที่ราวๆสี่ร้อยห้าสิบ อ่าเดี๋ยวดูหน้าจอว่าโชว์เท่าไหร่ น่าจะใกล้เคียงกัน สี่ร้อยแปดอ่าสี่ร้อยแปดสิบอ่า ก็โอเคใกล้เคียงกันแหละนะฮะเกินจริงไปประมาณสามสิบวัตต์ เดี๋ยวรอดูว่าเครื่องมันจะดึงกระแสได้สูงสุดไหม ตอนนี้มันอยู่ที่ราวๆสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เท่านี้เนาะ อ่าซึ่งปกติมันจะต้องดึงขึ้นไปสุด ประมาณสิบแปดแอมป์ แต่ว่าอาจจะต้องรอประมวลผล สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าภาคจ่ายไฟมันเป็น power supply อืมแต่เครื่องนี้ เครื่องนี้มัน มันไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน power supply บางตัว บางตัวมันก็ไม่ขึ้นนะ power supply ตัวเนี้ย ถ้าใช้ power supply ตัวนี้มันจะควบคุมแรงดันได้ดีกว่ามันก็อาจจะขึ้นไป สุดนะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูใหม่ว่า ใช้ power supply ตัวนี้จะ ตัว grid tie จะดึงกระแสได้ สุดตามที่ตั้งไว้หรือเปล่า เพราะตอนนี้มันค้างอยู่ราวๆสี่ร้อยห้าสิบวัตต์เองเนาะ แล้วก็ไม่ดึงต่อ อ่าไปแล้วอ่าโอเคตัวนี้ดึงสุดนี่ครับไปแล้วห้าร้อยวัตต์แล้ว ห้าร้อยกว่าแล้ว ห้าร้อย หกร้อยโอเคครับ หกร้อยยี่สิบหกร้อยสามสิบ อ่ะประมาณนี้ เครื่องทำงานได้ปกติบางทีลองกับ power supply ตัวเนี้ย มัน การรักษาระดับแรงดัน เหมือนกับว่ามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันทำให้ตัว grid tie เนี่ย เข้าใจว่าดึงกำลังจาก power supply จนสุดแล้วเลยไม่มีการดึงกระแสเพิ่มขึ้นไปแต่ตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย จะรักษาระดับแรงดันได้ดีกว่านะครับ ตัว grid tie ก็เข้าใจว่ายังดึงกำลังวัตต์ไม่สุดก็ดึงจนจนสุดนะฮะ ดึงจนถึงอ่าสิบแปดแอมป์ตามที่ตั้งไว้นะครับ จะเห็นว่าดึง สิบห้า สิบหก แอมป์แล้วแรงดันยังอยู่ที่สี่สิบสองแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยไฟมันจะตกแล้วดึงที่ราวๆสิบสอง สิบสาม แอมป์ไฟมันจะตก นะครับบางทีตัว grid tie ก็เข้าใจผิดว่าสุดกำลังแล้วก็เลยไม่ดึงต่อ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ห้าร้อย หกร้อยวัตต์นะครับโอเคปกติพัดลมปกติ อ่ะก็ grid tie inverter ตัวนี้นะครับพัดลมไม่หมุนเนาะ ลูกค้าเปลี่ยนพัดลมใหม่ก็ยังไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับสาเหตุเกิดจาก อ่าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตชุดไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์เสียเนาะ ต้นเหตุก็เกิดจากพัดลมนี่แหละพัดลมตัวก่อนที่ลูกค้าใช้งานเนี่ยมันมีการเสียไม่หมุนนะครับพัดลมมันช็อตพัดลมไม่หมุน ก็เลยทำให้ทรานซิสเตอร์สองตัวนี้ช็อตเมื่อทรานซิสเตอร์ช็อตนะครับ ชุดไฟเลี้ยงก็ช็อตนะก็เลยเป็นปัญหาอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมันไม่เสียหายอะไรมากมายบางตัวนี่ อ่าไอตัวทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยงช็อตนี่ลายปงลายปิ้นบริเวณนี้ไหม้ ทะลุกันเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น นะก็เตือนกัน แทบทุกคลิปนะ ที่เสียในลักษณะนี้นะฮะ ว่าเพื่อนๆหมั่นตรวจเช็คพัดลม มันด้วยนะครับ ตัว grid tie ตัวสีแดงเนี่ย เวลาใช้งานสัก เดือนสองเดือนสามเดือนนะ ก็ ลองแกะออกมาทำความสะอาดตรวจเช็ค ลองหมุนมันดูว่ามันฝืดมันยังหมุนได้ปกติยังหมุนคล่องหรือเปล่าเนาะหมั่นสังเกตดูหน่อยนึง เพราะว่าถ้า มันเสียขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เสียหายลามไปจุดอื่นนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิป หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ